เย่เฉินก้าวออกมาทันทีและถามเธอว่า เขาออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรอ ทำไมเขาต้องออกจากโรงพยาบาลด้วย พยาบาลกล่าวว่า เขาออกจากโรงพยาบาลได้สามชั่วโมงแล้ว อาการบาดเจ็บของเขาสาหัส แต่ชีวิตของเขาไม่ได้อยู่ในอันตรายอีกต่อไป เขายืนยันที่จะออกจากโรงพยาบาล และเราไม่สามารถบังคับให้เขาอยู่ต่อได้ ดังนั้นเราจึงดำเนินตามขั้นตอนการปล่อยตัวเขา เย่เฉินขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเช่นนี้ และรีบถาม คุณรู้ไหมว่าใครพาเขาออกจากโรงพยาบาล ไม่มีใครรับสาย พยาบาลกล่าว เขาออกจากโรงพยาบาลโดยใช้ไม้ค้ำยัน เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก แม้ว่าชีวิตของถังซื่อหายจะไม่ตกอยู่ในอันตราย แต่จากภาพถ่ายที่เซียวชูรานให้เขาดูในตอนนั้น ก็เห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาสาหัส และเขาต้องพักฟื้นอย่างน้อยหนึ่งเดือน แต่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา เขาก็ออกจากโรงพยาบาลได้ เขาพยายามหลบซ่อนใครด้วยการรีบออกจากโรงพยาบาลเช่นนี้ เพื่อเลี่ยงวัยรุ่นพวกนั้นหรอ หรือว่าเป็นการหลบเลี่ยงศัตรู หรือว่าเป็นการซ่อนตัวอยู่ เย่เฉินรู้สึกสับสนอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองตกหลุมพรางของถังซื่อไห่ที่ล่อเสือออกไปจากภูเขา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ในขณะนี้ถังซีไห่ที่กำลังเดินกระเพลกกำลังขึ้นไปบนเครื่องบินเจ็ตฮอนด้าลำเล็ก ที่สนามบินพลเรือนเล็กๆ แห่งหนึ่งในเขตชานเมืองของเมลเบิร์น โดยมีชายชุดดำหลายคนช่วยเหลือ เครื่องบินลำนี้เป็นของบุคคลคนหนึ่ง เจ้าของเหมืองขนาดเล็กในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เขาไม่ได้ร่ำรวยมากนัก ดังนั้นเครื่องบินส่วนตัวลำนี้ที่ราคาต่ำกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงไม่สะดุดตานัก ที่นี่เป็นเพียงเครื่องบินส่วนตัวระดับเริ่มต้นสำหรับคนรวยระดับล่างเท่านั้น เนื่องจากเที่ยวบินดังกล่าว ขึ้นบินจากสนามบินเอกชน และเส้นทางที่รายงาน คือจากเมลเบิร์นไปยังพอร์ตเฮดแลนด์ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ซึ่งไม่มีเส้นทางบินระหว่างประเทศ ผู้โดยสารจึงไม่จำเป็นต้องผ่านการตรวจหรือลงทะเบียนใด ๆ พวกเขาสามารถขับรถเข้าสนามบินได้โดยตรง โดยไม่ต้องไปที่อาคารผู้โดยสารด้วยซ้ำ พวกเขาสามารถขึ้นเครื่องบินได้ที่ปลายรันเวย์ เจ้าของเครื่องบินลำนี้อาศัยอยู่ที่เมลเบิร์นกับครอบครัวในช่วงนอกเวลางาน และเดินทางไปออสเตรเลียตะวันตกในเวลางานธุรกิจ พันธสัญญาหลักของเขาคือ การขนส่งแร่เหล็กที่ขุดได้ไปยังพอร์ตเฮดแลนด์ จากนั้นจึงส่งออกจากพอร์ตเฮดแลนด์ไปยังลูกค้าในประเทศจีน ดังนั้นเขาจึงต้องเดินทางกลับเมลเบิร์นทุกสัปดาห์ เป็นไปไม่ได้เลยที่คนภายนอกจะหาเบาะแสใด ๆ เมื่อถังซีไห่ขึ้นเครื่องบินของเขา เครื่องบินวิ่งแท็กซี่ และขึ้นบินในแสงเช้า โดยบินจากทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย ไปยังทางตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย ซึ่งเทียบเท่ากับการบินเป็นเส้นทแยงมุมในออสเตรเลีย หลังจากเครื่องบินมาถึงสนามบินใกล้พอร์ตเฮดแลนด์แล้ว ถังซีไห่จะขึ้นเรือบรรทุกสินค้าที่ขนส่งแร่เหล็กจากพอร์ตเฮดแลนด์ไปยังญี่ปุ่น ขณะเดียวกัน ด้านนอกโรงพยาบาล รอยัลเมลเบิร์น เย่เฉินมองดูเครือข่ายถนนในเมืองที่กว้างขวาง และขมวดคิ้วพลางพูดว่า บัตเลอร์ ถังมีปัญหาในการเคลื่อนไหว เขาคงเดินไกลคนเดียวไม่ได้แน่ เฉินเจ๋อคายถามว่า อาจารย์ ท่านต้องการระดมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เพื่อหาวิธีติดตามมันหรือไม่ เย่เฉินถอนหายใจ ฉันกลัวว่าพ่อบ้านถังกำลังหลีกเลี่ยงฉันโดยเจตนา หลังจากพูดจบ เย่เฉินก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบพูดกับเฉินเจ๋อไคทันทีว่า ไปที่สถานีตำรวจกันเถอะ แล้วขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ว่ากันว่าพ่อบ้านถังเพิ่งอพยพมาออสเตรเลียได้ไม่นาน เอกสารทางกฎหมายและขั้นตอนสำหรับผู้อพยพใหม่ ต้องครบถ้วนสมบูรณ์มาก บางทีตำรวจอาจมีข้อมูลเพิ่มเติมได้ เฉินเจ๋อคายพยักหน้า แต่ถามด้วยความกังวล ท่านอาจารย์ เราควรใช้บัตรประจำตัวอะไร ถึงจะขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ถ้าตำรวจต้องยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพ่อบ้านถังก่อน ผมเกรงว่าเราจะหาเอกสารประกอบอะไรมายืนยันได้ยาก เย่เฉินรู้สึกหงุดหงิดอย่างอธิบายไม่ถูก และขมวดคิ้วพลางพูดว่า ลองเสี่ยงโชคกันก่อนเถอะ ถ้าอีกฝ่ายเรียกร้องมากเกินไป ฉันก็มีวิธีทำให้เขาพูดความจริงได้เหมือนกัน